เฮ้ย เท่าไหร่อ่ะ พันปะแปดร้อยสิบบาท แม่ไม่จ่ายค่าเน็ต <laughs> ขอโทษนะคนเรายังไม่ได้จ่ายค่าเน็ต พันสี่ห้าสิบจ้ะ หกร้อยเจ็ดสิบห้าแปดพันแหละ ไปอีกสองพันฉันจะไปแหละ ก็ขอกราบสวัสดีนะคะ วันนี้พบเจอกันกับ Fah-Sai อีกแล้ว เรามาที่เกมเก่าเกมเดิมคือเกม Rabbit กระต่ายนั่นเองนะคะ วันนี้ Fah-Sai มาที่ทุนห้าร้อยบาทเหมือนเดิมนะคะ เมื่อวานเรารู้สึกว่าเราแตกไปเท่าไหร่ หมื่นห้าปะ ใช่ปะ หรือกูจำผิดปะ เมื่อวานเราแตกไปที่หมื่นห้านะคะ วันนี้เราจะมาหาตังค์ใช้อีกเพราะว่ามันนี่จะหมดแล้วนะทุกคน วันนี้เราจะมาเริ่มต้นที่เบสสิบบาทเหมือนเดิมค่ะ สิบบาทเท่านั้น หุย ตาแรกก็เข้าเลยนะจ๊ะ หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท นี่แหละคือทำให้ฉันมีกำลังใจทำต่อก็คือเงิน แล้วก็เงิน แล้วก็เงินนั่นเอง <laughs> ถูกป่ะทุกคน ถ้าไม่มีเงินเราก็ไม่มีกำลังใจทำต่องาน อันนี้ก็เรามีกำลังใจเพราะว่าเราปั่นแล้วเราได้เงินจริงๆ เราก็เลย <laughs> เราก็เลยมาแบ่งปันทุกคนนะคะ บิ๊กวินจ้า สองร้อยยี่สิบห้าบาท เพิ่มเบ็ดดีกว่าปะ สามสิบละกัน เฮ้ย เท่าไหร่อ่ะ หกร้อย มันก็ได้อยู่นะแก วันนี้ อุ้ย มันก็ได้อยู่นะแกวันเนี้ยตึงตึงตึง พันเจ็ดละจ้า พันเจ็ดละจ้า พันเจ็ดละจ้าตึ๊ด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 เอา มันทำไมไม่ให้เราล่ะเรา หรือมันจะให้เราแค่ช่วงแรกๆอ่ะ <laughs> เราเสียใจ ไม่หรอกมั้ง มันให้ต้องให้เราเสียวิเท่าไหร่อ่ะ สามร้อยหกสิบบาท ตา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  เฮ้ย เท่าไหร่อ่ะ พันปะ แปดร้อยสิบบาท บิ๊กวินจ้ะ บิ๊กวินจ้ะ สองพันห้าแล้วจ้ะ สองพันห้าแล้วจ้ะทุกคน ทุกคน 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 สามร้อยสิบแปดบาท เพิ่มเบ็ดดีกว่า ห้าสิบละกัน เฮ้ย ห้าสิบละกัน ได้มาหกร้อยยี่สิบห้าบาท ห้าสิบละกัน ไอ้สักสิบรอบ สักสิบรอบจ้ะ หุยเข้าปะ เข้าปะอุ้ยก็เข้าอะครับนอนนอน free spin แปดรอบ แต่ไม่รู้ว่ามันจะแตกในเราหรือเปล่านะจ๊ะ เพราะว่าเราเสียใจใครโทรมาวะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอีกห้ารอบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อีกสามรอบอุ้ยมันจะไม่อุ้ยเน็ตกูเป็นอะไร ตึ๊ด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  เฮ้ยอีกรอบหนึ่ง ทำไม แม่ไม่จ่ายค่าเน็ต <laughs> ขอโทษนะคนเรายังไม่ได้จ่ายค่าเน็ต พันสี่ห้าสิบจ้ะ สี่พันแล้วจ้ะวันนี้เราจะซักอุ๊ยเข้าอีกปะอุ๊ยอย่าว่าเข้าสองรอบเอาจ้าสองเด้งตึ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 งสองเด้งจ้ะสองเด้งจ้ะ หมุนไปอีกครับหมุนไปอีกรอบสิครับ แต่ไม่รู้ว่าจะแตกหรือเปล่านะครับน้องๆ หนวลหนวลเราเสียใจ โอ้ย โอ้ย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 ไม่ได้ <laughs> เสียดายอ่ะ เฮ้ยพันหนึ่ง พันหนึ่ง เจ๊ พันหนึ่งจ้า อุ้ย หกร้อยเจ็ดสิบห้าแปดพันแหละ ไปอีกสองพันฉันจะไปแหละฉันจะไปใช้ตังค์แล้วจ้ะ มาอีกสัก ร้อยหนึ่งอีกสักอุ้ย อีกสักกี่รอบดี สิบรอบละกันเผื่อมันฟุกให้เรา อุ้ย กูตื่นเต้นว่ะ อุ้ย เท่าไหร่อ่ะสองพัน ปึ้งตึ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 งบิ๊กวินจ้ะพันเอ็ดแล้วค่ะทุกคน วิอ่ะ พันเจ็ดดึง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  เหมือนกู <laughs> เหมือนกูดีแต่วันเนี้ยเอ้ยเท่าไหร่อ่ะสองพัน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  พันหมื่นสี่ เฮ้ย อยู่ว่าเฮ้ย เฮ้ย อีกสองรอบ เฮ้ย เท่าไหร่อ่ะ สองพันแปด ฉันจะไปแล้ว อีกสองรอบ ทูอุ้ยว้าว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 สองพันสองพันหมื่นหกจ้า อ่ะ ไปแล้วนะคะทุกคนเราได้ตังค์ครบตามเป้าแล้วนะจ๊ะเกินเป้าแล้ว หมื่นแปด ตอนแรกว่าจะเอาสักหมื่นเนาะอยู่ดีๆโผล่มาหมื่นแปดเลยค่ะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามฟ้าใสด้วยนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะลงคลิปแล้วก็วันนี้เรามี stream นะคะประมาณ รู้สึกว่าวันนี้จะ stream เร็วประมาณหกโมง หกโมงเย็น <laughs> ฝากทุกคน ให้กำลังใจฟ้าใสด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะบ๊ายบาย